ร้านสะดวกซื้อแบรนด์ญี่ปุ่นครับอย่าง FamilyMart กำลังจะเลือนหายไปจากเมืองไทย และแทนที่ด้วย Tops Daily แล้วทำไม FamilyMart ถึงจะเลือนหายจากเมืองไทย และแทนที่ด้วย Tops Daily เท่านั้น โอมีพุทธินันท์และประชาชาติ Bite Size สัปดาห์นี้ ชวนไปรู้จักพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ครับ ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ ข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในธุรกิจค้าปลีกนะครับ ที่ส่งผลต่อการรับรู้ของผู้บริโภคในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร้าน FamilyMart ในประเทศไทยนะครับ ที่ Central Food Retail ครับ บริษัทแม่ของ FamilyMart ในไทยเนี่ยกำลังทยอยพลิกโฉมเปลี่ยนป้ายเป็น Tops Daily Mini Supermarket ครับที่ผู้คนเนี่ยคุ้นตามากกว่า ความเคลื่อนไหวใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นที่สนใจของผู้คนนะครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับวงการค้าปลีกโดยเฉพาะกลุ่มร้านสะดวกซื้อครับแต่ก่อนที่จะไปดู move ใหญ่ในครั้งนี้นะครับมาทำความรู้จัก สอง ตัวละครสำคัญกันก่อนนะครับนั่นคือ Tops และ FamilyMart ครับ จุดเริ่มต้นของ Tops เนี่ยต้องถอยกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ตอนนั้นเนี่ยกลุ่ม Central เข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับในห้างสรรพสินค้าโรบินสันที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินอยู่ พอกลุ่ม Central เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในโรบินสันแล้วเนี่ยก็พบว่ามีแผนกสินค้าที่มันซ้ำซ้อนกันครับ เพราะความมี Department Store สองแบรนด์ซ้อนกันอยู่ในมือเนี่ยแหละครับ กลุ่ม Central ครับเลยเดินเกมรวมแผนกที่ซ้ำซ้อนเข้าด้วยกัน แล้วแปลงร่างออกมาเป็นร้านแบรนด์ใหม่ครับทั้งแผนกกีฬาครับที่รวมกันเป็น Super Sports แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับที่รวมกันเป็น Power Buy แผนกเครื่องเขียนครับที่รวมกันเป็น บี ทู เอส และแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตครับซึ่งกลุ่ม Central เนี่ยเข้าไปร่วมทุนกับ Royal Ahold กลุ่มทุนจากเนเธอร์แลนด์ครับเพื่อทำซูเปอร์มาร์เก็ตในชื่อ Tops Supermarket เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยการไปขอซื้อสิทธิ์การบริหารแบรนด์นี้นะครับจาก Tops Markets แอล แอล ซี สหรัฐอเมริกาครับก่อนที่กลุ่ม Central ครับหรือว่า Central Retail ในปัจจุบันเนี่ยเข้าซื้อหุ้นและกิจการต่างๆส่วนของ Royal Ahold มาทั้งหมดและ Tops ครับก็กลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ไทยเต็มตัวส่วน FamilyMart เนี่ยเข้ามาในไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับโดยบริษัทสยาม FamilyMart จำกัดซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทญี่ปุ่นและบริษัทไทยจากนั้นก็ค่อยๆขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งในกทมไปจนถึงต่างจังหวัดครับก่อนที่กลุ่ม Central เนี่ยจะเข้ามาถือหุ้นใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และซื้อหุ้นทั้งหมดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลายเป็นอีกหนึ่งในบริษัทภายใต้ Central Food Retail เต็มตัวครับ หากย้อนดูภาพของ FamilyMart ในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สาขาครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ลดลงจนเหลือแค่ สี่ร้อยเก้า สาขาครับ เมื่อสิ้นไตรมาสหนึ่งของปีนี้ครับ ยิ่งถ้าดูภาพรวมของธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากพอสมควรครับ บรรดาร้านสะดวกซื้อทั้งรายใหม่และรายใหญ่เนี่ยพลิกเปลี่ยนทำเลใหม่ให้ตอบโจทย์ผู้ซื้อมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการที่จะต้องมีรูปแบบร้านที่มีที่จอดรถในตัวด้วยครับ เป็นไปตามแนวคิดการพัฒนาธุรกิจครับของคุณยนต์โภคทรัพย์แม่ทัพใหญ่แห่ง Central Retail ครับที่บอกไว้ว่าเทรนด์ของธุรกิจร้านสะดวกซื้อในไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลาดต้องการร้านที่ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ร้าน FamilyMart เนี่ยนะครับซึ่งมีพื้นที่เฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคครับต่างจากร้าน Tops นะครับที่มีขนาดพื้นที่ร้านค้าเนี่ย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตารางเมตร มีความหลากหลายของสินค้ามากกว่าด้วย ในกรณีธุรกิจที่ไม่ลงตัวกับกลยุทธ์บริษัทเนี่ยไม่ลดบทบาทก็อาจขายทิ้งนะครับเพื่อทำให้พอร์ตเนี่ยยืดหยุ่นได้ปลายปีที่แล้วครับ Central Food Retail ประกาศจัดทัพธุรกิจฟู้ดใหม่ครับใช้แบรนด์ Tops เพียงแบรนด์เดียวครับเช่น Tops Tops Daily Tops Food Hall รวมถึงโมเดลใหม่ๆนะครับอย่าง Tops Fine Food และ Tops Club เพื่อให้ Tops ครับขึ้นเป็น Food Discovery and Destination หรือจุดหมายปลายทางด้านอาหารและประสบการณ์ใหม่ๆ และเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ Food Omni Retailer ครับ ตอนนี้เนี่ยสาขา FamilyMart ในไทยนะครับที่มีอยู่ สี่ร้อยเก้า สาขาเนี่ยเริ่มมีสาขาบางส่วนนะครับปรับมาเป็น Tops Daily เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสิทธิ์การใช้แบรนด์ FamilyMart ในประเทศไทยเนี่ยจะหมดสัญญาในปีนี้ด้วยนะครับคนในวงการค้าปลีกครับก็ประเมินว่ากลุ่ม Central เนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญาแบรนด์นี้แล้วนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนออกมานะครับจากทีมผู้บริหารว่าแบรนด์ FamilyMart ในไทยเนี่ยจะยังไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ครับขณะที่แบรนด์ Tops เองเนี่ยนะครับเตรียมขยายสาขาของ Tops เพิ่มอีก สิบห้า สาขาภายในปีนี้นะครับครอบคลุมทั้งไทยและเวียดนามจากปัจจุบันเนี่ยที่มีอยู่แล้ว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สาขา นี่ยังไม่รวมบางสาขานะครับที่ย้ายจาก FamilyMart มาเป็นแบรนด์ Tops Daily แล้วด้วยครับการที่ไม่ต่อสัญญาแบรนด์นะครับและหันมาผลักดัน Tops ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนไทยมากกว่าเนี่ยอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับในการสู้กับสมรภูมิร้านสะดวกซื้อเมืองไทยที่สุดจะระอุขนาดนี้ครับต้องจับตาดูต่อนะครับว่าเกมสมรภูมิค้าปลีกโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับจะเดินไปยังไงกันต่อและแต่ละแบรนด์ที่อยู่ในสนามแล้วเนี่ยจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้กันครับทั้งหมดคือ Bite Size ในสัปดาห์นี้นะครับติดตามทุกข่าวตลอดทั้งวันนะครับที่ประชาชาติ ดอท เน็ต และทางโซเชียลมีเดียครับ search คำว่าประชาชาติธุรกิจแล้วพบกับประชาชาติ Bite Size ครับที่นี่จะทำให้ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ ต้องไปซื้อของอะไรบ้างเนี่ย อืม